เปิดแอร์พร้อมพัดลมช่วยประหยัดไฟได้จริงหรือไม่ เรียกว่าเป็นข้อสงสัยและอยากรู้ของในหลายคนในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ การเปิดแอร์ให้เย็นและประหยัดเงินสำหรับค่าไฟไปด้วย จากการเปิดแอร์พร้อมพัดลมในเวลาเดียวกัน ว่ามันสามารถช่วยให้เราประหยัดไฟได้จริงหรือไม่ มาไขข้อสงสัยกันหน่อยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเปิดแอร์พร้อมพัดลมช่วยประหยัดไฟ และทำให้ห้องมีอุณหภูมิที่เย็นขึ้นจริงหรือเปล่า การเปิดแอร์พร้อมพัดลมสามารถช่วยประหยัดไฟได้จริงค่ะ ถ้าเรารู้วิธีการเปิดที่ถูกต้อง โดยทั่วไปแล้ว แอร์ที่เราเปิดนั้นจะอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส จะรู้สึกเย็นสบายแบบพอดีพอดี ซึ่งการปรับแอร์อยู่ในระดับนี้ มันก็ยังกินไฟอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ วิธีที่จะทำให้เรายังรู้สึกเย็นกาย แต่ว่าไม่หนาวกระเป๋าตังค์นั้นก็คือ เปิดแอร์ที่ 27 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งอุณหภูมินี้เป็นอุณหภูมิที่เพียงพอในการลดความชื้นในห้อง ไม่ทำให้แอร์ทำงานหนักและกินไฟจนเกินไป และหลังจากนั้นก็เปิดพัดลมช่วยเพิ่มความเร็วลม และการกระจายตัวของอากาศในห้อง ลดอุณหภูมิได้ถึง 2 องศาทีเดียวค่ะ อีกทั้งพัดลมเนี่ยกินไฟน้อยมาก น้อยกว่าแอร์มากถึง 10 เท่า โดยให้เปิดพัดลมเบอร์ 2 ถึงเบอร์ 3 นะคะ แล้วก็หันหน้าพัดลมเข้าบริเวณที่เราอยู่ พร้อมให้ใช้โหมดส่ายไปทั่วห้อง โดยพัดลมจะช่วยกระจายความเย็นนั่นเองค่ะ